I never made it, but I know what it takes. I'm motivated.
แกะ งู ห่อ ย่าง สูง นึ่ง ทิ้ง ผัก นก บน โยน เมฆ ลอย ลา หมา ผีเสื้อ มะเขือ มะขาม กิ่งไม้ จั๊กจั่น
Mission control, do you read me?
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านคำบัญชีพื้นฐานหน้า 1 กฎหมาย กตัญญู กบในกะลาครอบ กบเรียกนาย กรณี กระโชก กลัน กรำ กรรมสิทธิ์ กลอน กระจัดกระจาย กระเช้า กระโชก กระเซอะกระเซิง กระดาษ กระโดน กระต่ายตื่นตูม การ์ตูน กระทั่ง กระทาย สวัสดีค่ะ
กองกลาง วังทอง คล้องจอง ปรองดอง คลองแคลง กลมกล่อม ห้อมล้อม ซ่อมแซม แก้มแหม่ม แหลมคม กลมกล่อม เอ้ย ไม่ใช่ ย่อยสลาย สายสร้อย หอยลาย ชายคุย กุยช่าย แต้วแหลว แวววาว ข่าวคราว ข้าวเหนียว เกรียวกราว
ท่าเรือเผื่อแผ่แม่น้ำ ตำหนิ วิเคราะห์ เสนาะ เพราะว่ากาเหว่าเกาหลี กรีฑา น่ากลัว หัวเข่า เต่าทะเล เจดีย์ ปีใหม่ ไฟไหม้ ไกวเป ทะเลถลาย ไหว้ครู สาระแหน่ แก้ไข ใฝ่ใจ ไขว้เขว เทวดา แล้ว
หัวหน้า ท่าเรือเผื่อแผ่แม่น้ำ ตำหนิ วิเคราะห์ เสนาะ เพราะว่า กาเหว่าเกาหลี
สะกด
กอ ลอ อี กิ กรีฑา น่ากลัว หัวเข่า เต่าทะเล เจดีย์ ปีใหม่ ไฟไหม้ ไขว้เขว
ไว
ไกวเป ทะเลถลาย ไหว้ครู สออาสา สาระแน แก้ไข ใฝ่ใจ แล้วก็ กอ วไอควาย ไขว่เขว เทวดา
หัวหน้า ท่าเรือ เผื่อแผ่ แม่น้ำ ตำหนิ วิเคราะห์ เสนาะ เพราะว่า เสวา เกาหลี พิธา น่ากลัว หัวเข่า เต่าทะเล เจดีย์ ปีใหม่ ไฟไหม้ ไกวเป ทะเลถลาย ไหว้ครู สาระแหน่ แก้ไข ไฟใจ ไขว้เขว เทวดา บัว น้ำใสจะป้อนใบโบกเอง